ปีใหม่ปีนี้ ฉันได้รับพลังพิเศษคือการได้ยินเสียงในใจของบอส มาดูกันว่าทำไมแกถึงไม่แจกเงินสดสักที บอสคะ ปีนี้พนักงานโหวตอยากได้เงินสดแทนของขวัญนะคะ จะได้เอาไปใช้หนี้ เงินสดเหรอ ใส่ซองไปมันแบนต๊ะแต๋ ถ่ายรูปไม่สวย ไม่ดูป๋า ต้องหาอะไรที่มันใหญ่ ยาว อลังการ แหม เงินสดมันดูไม่มีความทรงจำนะลูกพีช ผมเตรียมนวัตกรรมครัวเรือนไว้ให้แล้ว นี่แหละ กล่องใหญ่เท่าบ้าน พนักงานแบกกลับไปคนต้องมองทั้งรถไฟฟ้า นี่สิบารมีประธานบริษัท โอ้โห เหตุผลคือความหน้าใหญ่ล้วนๆ แล้วฉันที่อยู่คอนโด 30 ตารางเมตร จะเอาหม้อใบที่ 5 ไปไว้ไหนคะพี่ตา ขอบคุณค่ะบอส ซึ้งใจจนน้ำตาไหลเลยค่ะ ไม่ได้การและ ขืนแบกกลับไปรกห้องแน่ๆ หม้อห้าใบ เปิดโรงทานได้เลยนะเนี่ย เอาล่ะ หม้อห้าใบอยู่ในมือ จะเลือก A เปิดประมูลขายเปลี่ยนเป็นเงินสด หรือ B หุงข้าวเลี้ยงบอสให้จุกตายไปเลย เม้นมา